สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวีดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาชาวอาเซียน มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ กับผลสรุปเหรียญรางวัลเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ก่อนที่จะมีพิธีปิดในช่วงค่ำวันนี้ครับ โดยตารางสรุปเหรียญรางวัลอัปเดตล่าสุดของเมื่อวานนี้นะครับ ทัพนักกีฬาไทยของเราคว้าไปทั้งหมด ห้าสิบแปด เหรียญ เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน สิบสี่ และเหรียญทองแดง สามสิบสอง อยู่อันดับที่ แปด ของตารางสรุปเหรียญรางวัลเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ทัพนักกีฬาไทยของเราก็การันตีว่าจะมีเหรียญเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะมีนักกีฬาไทยที่จะลงทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันคาราเต้รุ่น ห้าสิบ กิโลกรัมหญิง โดยชัญญนุชชีพเป็นสุข ที่จะพบกับเกาหลีใต้ในรอบชิงชนะเลิศเช้าวันนี้นะครับ สำหรับตารางอันดับเหรียญรางวัลเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ในโซนประเทศอาเซียนนะครับ ประเทศไทยยังคงนำเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ตามมาด้วยอินโดนีเซียที่มี เจ็ด เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน สิบแปด เหรียญทองแดง อันดับที่สาม มาเลเซียครับ มี หก เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน สิบแปด เหรียญทองแดง อันดับที่สี่ ฟิลิปปินส์ มี สี่ เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดง อันดับที่ห้าครับ สิงคโปร์ มี สาม เหรียญทอง หก เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง อันดับที่หกครับ เวียดนาม มี สาม เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน สิบเก้า เหรียญทองแดง อันดับที่เจ็ดครับ เมียนมา มี หนึ่ง เหรียญทอง กับอีก สอง ทองแดงครับ อันดับที่แปด บรูไน มี หนึ่ง เหรียญเงิน กับ หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับที่เก้า ลาว มี สาม เหรียญทองแดงครับ อันดับที่สิบ คือกัมพูชา มี หนึ่ง เหรียญทองแดง และติมอร์เลสเตไม่มีเหรียญรางวัลในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ครับ และสำหรับคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาอาเซียนในคลิปนี้นะครับ ก็รวบรวมมาจากเพจกีฬาต่างๆในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ ซึ่งก็มีประเด็นเกิดขึ้นเหมือนกันครับ โดยมีคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียหลายคอมเมนต์เลยนะครับ ที่เข้ามาแอบแซะไทยของเราว่าได้เหรียญเยอะสุดในอาเซียน เพราะส่งนักกีฬามากกว่าเจ้าภาพซะอีก และก็มีดราม่าคอมเมนต์อีกหลายคอมเมนต์เลยนะครับ ซึ่งแอดก็เลือกมาเพียงบางส่วนเท่านั้น และก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนแรกครับเป็นชาวเวียดนาม เขาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า เวียดนามพอออกจากการแข่งขันกีฬาหมู่บ้าน ก็ทำได้ดีกว่าเมียนมาและลาวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่โปรดอย่าเสียเงินเพื่อสร้างความอวดเก่งของตัวเองอีกเลย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์ที่เป็นประเด็นดราม่านะครับ ของชาวอินโดนีเซีย เขาได้คอมเมนต์ว่า เก้าร้อย กว่าคนมีเพียง สิบสอง เหรียญเหรอ ซึ่งหลังคอมเมนต์นี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีคอมเมนต์มากมายเลยเข้ามาตอบกลับเขาเอาไว้ซึ่งแอดเอามาสองคอมเมนต์นะครับเป็นคอมเมนต์ของคนไทยโดยคอมเมนต์ตอบกลับว่าประเทศในกลุ่ม จี ยี่สิบ มีประชากร สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านประเทศรวยขนาดนี้แต่ส่งนักกีฬา เก้าร้อย กว่าคนไม่ได้และคอมเมนต์ตอบกลับของชาวไทยอีกหนึ่งคนครับบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองเงินหรือเหรียญทองแดงก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจส่งเยอะมากเพราะมีงบนักกีฬาอาจจะไม่ได้รับเหรียญรางวัลมากมายแต่พวกเขาจะได้รับประสบการณ์แค่สงสัยว่ามีปัญหาอะไรเหรอคอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่าแชมป์แห่งซีเกมอยู่ที่ไหนทำไมตามหลังสิงคโปร์ได้ล่ะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามคอมเมนต์ว่าประชากรมาเลเซียเท่ากับครึ่งหนึ่งของไทยและเหรียญทองก็เท่ากับครึ่งหนึ่งของคนไทยมันหมายถึงทั้งไทยและมาเลเซียทำได้ดีมากคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเป็นชาวอินโดนีเซียเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเป็นเรื่องธรรมดานักกีฬาไทยเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดซึ่งแน่นอนนะครับจากคอมเมนต์นี้ก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยนะครับมาตอบกลับเอาไว้ซึ่งแอดเอามาเพียงหนึ่งคอมเมนต์ตอบกลับของชาวไทยเท่านั้นนะครับในคลิปนี้โดยคอมเมนต์ว่าคุณเข้าใจผิดประเด็นแล้วถ้าที่คุณพูดมันก็ถูกไทยส่งนักกีฬามากกว่าจีนเยอะทำไมเราไม่ได้เป็นที่หนึ่งมันไม่เกี่ยวกับจำนวนนักกีฬาแต่อยู่ที่ความสามารถของนักกีฬาของเราทีมฟุตบอลอาจมีคนได้หลายสิบคนแต่มีเพียงหนึ่งเหรียญทองเท่านั้นไม่ใช่สิบเอ็ดเหรียญทองใช้สมองก่อนแสดงความคิดเห็นหยุดหาข้อแก้ตัวได้แล้วคุณอ่อนแอกว่าแค่นั้นเองและคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับคอมเมนต์เอาไว้ว่ายินดีด้วยมาเลเซียกับชัยชนะอันดับที่สามของอาเซียนถึงแม้จะส่งนักกีฬาน้อยกว่าสิงคโปร์เวียดนามและฟิลิปปินส์แต่ก็ยังทำได้ดีกว่าพวกเขาไม่เหมือนกับประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนกลับกลายเป็นประเทศที่อ่อนแอตามหลังประเทศไทยคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเขาคอมเมนต์ถึงเวียดนามว่าเวียดนามครองแชมป์แค่ในซีเกมเท่านั้นคอมเมนต์ของคนต่อมาครับเป็นคอมเมนต์จากมาเลเซียนะครับคอมเมนต์ว่ามาเลเซียส่งนักกีฬาไปเพียงสองร้อยกว่าคนแต่คว้ามาได้หกเหรียญทองดีกว่าประเทศที่มีประชากรสองร้อยเจ็ดสิบล้านคนที่ได้เพียงเจ็ดเหรียญทองเท่านั้นเหรอตลกอะไรอย่างนี้คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มีเพียงผู้แพ้เท่านั้นที่อ้างเกี่ยวกับจำนวนนักกีฬาไม่เช่นนั้นอินเดียคงส่งนักกีฬาไปนับหมื่นแล้วสินะคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ยืนหยัดได้วงเล็บในสิบอันดับแรกของเอเชียนเกมในจีนรักนะประเทศไทยในขณะที่ราชาแห่งซีเกมเวียดนามยืนอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าเอเชียนเกมเป็นเกมที่เลวร้ายที่สุดของอินโดนีเซียโดยเฉพาะแบดมินตัน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนักกีฬาในประเทศของฉันทีมชาติฟิลิปปินส์ที่ได้รับสี่เหรียญทองสองเหรียญเงินและสิบสองเหรียญทองแดงคอมเมนต์ของคนต่อมาครับเวียดนามราชาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปอยู่ในระดับเอเชียแล้วไม่เห็นเวียดนามที่ไหนเลยคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับขอแสดงความยินดีกับอาเซียนทำลายสถิติสิบชาติอาเซียนคว้าอย่างน้อยหนึ่งเหรียญในเอเชียนเกมก่อนหน้านี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองพันสอง สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบแปด มีเพียงเก้าชาติอาเซียนเท่านั้นที่ได้รับอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับบอกว่าบรูไนคว้าสองเหรียญโดยมีนักกีฬาเข้าแข่งขันเพียงสิบเอ็ดคนคอมเมนต์ของคนต่อมาครับ อินโดนีเซียเจ้ารองแชมป์แห่งอาเซียน คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เอเชียนเกมผ่านไปแล้วคราวนี้เราควรส่งเสริมให้ทุกประเทศในอาเซียนพัฒนากีฬาร่วมกันต่อไป รักจากเมืองไทย คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ อินโดนีเซียล้มเหลวอย่างมากในการแข่งขันแบดมินตันที่ไม่มีเหรียญทอง คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ซีเกมตลกไปเลย คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับคอมเมนต์เอาไปว่าเวียดนามเอาแค่ทองแดงกับเงินไม่ใช่ทอง และคอมเมนต์ของคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับเป็นคอมเมนต์ชาวเวียดนามเขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเสื่อมโทรมการพัฒนาไม่ดีขึ้นขาดเงินสนับสนุนภายในและผลลัพธ์สุดท้ายของกีฬาที่แท้จริงก็น่าผิดหวัง และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆกีฬาชาวอาเซียนเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับที่นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้หลังจากที่พวกเขาเห็นตารางสรุปเหรียญรางวัลเอเชียนเกมครั้งที่สิบเก้าล่าสุดเมื่อวันนี้ซึ่งเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง SPORTS COMMENT ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ